สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 6 ล้อดั้ม 3 คิวครับ ยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU62 ครับหรือ DYNA 200 ครับ รหัสคัสซี BU62 รหัสเครื่องยนต์ 14B 115 แรงม้าครับรถห้างแท้ครับกระบะบรรทุก ดั้ม 3 คิวครับ รถขับใช้งานปกติครับช่วงล่างดีครับยางสวยทั้ง 6 เส้นคัสซีสวยเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดั้ม 3 คิวรถใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 195,000 บาท 195,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ